โทรบอกให้เอาไปกินแก่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนี่มาชมสวนนะคะ ของคุณป้าสุดใจนะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศบ้านทุ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมกันเลยนะคะ
ไปทายทั้งสวนฟักทั้งขุดแปลงฟักขุด
ค่ะ เห็นไหมคะ
ไม่ได้ถมทางนั้น
อืม
ก็ถมทางนั้นจะขุดต้องไก่
ค่ะนี่จะกลับกล้องให้ชมนะคะ
ถมแต่หมองเป็นดิน ก็ทางนี้โอ้มดอยู่เป็น
ค่ะ
ห้าหกสิบรถ
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบ
ฝั่งนี้นะคะ ก็คุณป้าถมแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแคนะ เป็นต้น ต้นแคเนาะ แม่นบอกว่า มันต้นแคใช่ไหม
อะ
ต้นแควะ
แค่นาจ้ะ
แคนานะคะ แคนา แล้วก็นี่นะคะ ต้นคูนนะคะ คุณป้าเอามาปลูกไว้ไม้มง
ไฟต้นไฟหมกไฟ
เหรอ นี่นึกว่าต้นคูน
อันนั้นต้นคูนอะไร
อ๋อ อันนี้ต้นคูน
อืมแล้วก็
ค่ะ ไว้เพื่อเป็นสิริมงคล อันนี้ต้นมะไฟ
อืมไฟแล้วก็เทเทพา
เทพาเหรอ บ้านนี้เรียก
เทพาภาษาไทยเทพา
เทพา อ๋อ ภาษาไทยเทพา
ห้องเทพา
แต่ว่าบ้านนี้เรียกลิ้นฟ้านะคะ เนาะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่บ้านสวนคุณป้าสุดใจนะคะ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้านะคะ ที่ซอยมาดามนะคะ วันนี้นิดพามาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศหลังถมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูว่าคุณป้าสุดใจปลูกอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ หลังจากที่ทางเข้ามาจะเป็นแคบแคนะคะ ต้นแคป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่นะคะ อันนี้เป็นพริกนะคะ สงสัยคุณป้าจะขยันมากเลยนะคะ ดูนะคะ อืม พามาชมบรรยากาศนะคะ หลังถมที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศโคกน้องหน้านะคะ ของคุณป้าสุดใจนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีโครงการขุดนะคะ ขุดคลองไส้ไก่นะคะ แถวนี้นะคะ อันนี้เป็นผักสวนครัวนะคะ ของคุณป้านะคะ มาชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ต้นแค่นะคะ สี สีอะไรนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อ๋อ ชมพูนะคะ หรือกลีบบัวนะคะ พามาชมสวนน้อยๆ ต้นอะไรนะคะเนี่ย อันนี้ดินไม่ทราบนะคะ ดูสิคะ ดูต้นแค อันนี้แคขาวนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักของคุณป้านะคะ นี่สงสัยจะเป็นปลูกเผือกนะคะ หรือถั่วนะคะ อันนั้นมีสะเดาด้วย มีอ้อยดำนะคะ ใบบัวบก หรือเปล่า เหมือนนะคะ โอ้ อันนี้พามาชมนะคะ อันนี้ต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือ ดูตะไคร้นะคะ คุณป้ามัด เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะคะ ดูนะคะ คุณป้ามัดไว้เป็นระเบียบมาก มีต้นไม้ด้วย โอ้ แสดงว่าคุณป้าขยันมากเลยนะคะ ต้นมะเขือก็มีนะคะ นี่จะเป็นต้นผักหวานนะคะ ปลูกผักหวานเป็นแนวเลยนะคะ เป็นแนว ผักหวานนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงผักนะคะ เพิ่งเริ่มปลูก อันนี้เป็นถั่วนะคะ ขยันมากจริงๆเลยนะคะคุณป้า มีเกือบทุกอย่างบ้านสวนน้อยๆนะคะ ขยันมากเลยดูนะคะ ดินคุณป้าก็จะขนมานะคะ ทำเป็นคันคูนะคะ ข้างหลัง ค่ะ คุณป้าขยันมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณป้านะคะ ที่ให้นิดมาชมบรรยากาศนะคะ อืม นิดชอบมากเลยนะคะ บรรยากาศบ้านสวนนะคะ บ้านสวน เห็นไหมคะ สวยงาม น่าอยู่นะคะ ปลูก
บอกยายเล็ก บอกยายเล็กให้ยายเล็กดูรีบมาปลูก
<laughs> ค่ะ บอกว่าให้พี่เล็กดูนะคะ โอ้ สวย
รีบมาสร้างบ้าน
บ้านคุณป้านะคะ
หมดแล้ว
บ้านคุณป้าสวยมาก มันบรรยากาศได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีเกือบทุกอย่างเลยค่ะ คุณป้าก็ขยันมากเลย แต่ว่าคุณป้าก็ไม่อยากออกกล้องเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็ถ่ายทางนี้นะคะ ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยที่ค่ะ ที่อนุญาตให้นิดถ่ายชมบรรยากาศนะคะ บ้านสวนของคุณป้านะคะ นิดชอบนะคะ มะเขือนี่เห็นไหมคะ ความสุขทางใจนะคะ นิดชอบมากเลยนะคะ นี่ก็มีแต่ที่นะคะ แต่ยังไม่ลงมือทำอะไรนะคะ เพราะว่าไม่มีทุนทรัพย์นะคะ <laughs> ค่ะ คาดว่าต่อไปนี้ก็อยากจะทำเหมือนคุณป้านะคะ สุดใจนะคะ เห็นไหมคะ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่ามีความสุขนะคะ สุขที่เราได้อยู่ในบรรยากาศที่เราชอบนะคะ เห็นไหมคะ บ้านสวนนะคะ ดูนะคะ ป้าเขาขยันมากเลย รถ ค่ะ ค่ะ กองดินคุณป้าเขาจะขนไปทำแนวนะคะ ทำแนวที่รั้วนะคะ ค่ะ บ้านน้อยๆนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้นี่พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ บ้านสวนของคุณป้าสุดใจนะคะ ฝั่งนี้ก็ คุณป้าก็จะลงดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการนะคะ รถนี้มาถมที่ให้นะคะ ค่ะ ถมแล้วกว้างมากเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ เป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ อยู่ที่ซอยมาดามนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ค่ะ มีต้นมะยมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะยมหน้าบ้านนะคะ เชื่อกันว่าโบราณว่าจะมีคนนิยมชมชอบนะคะ ตามที่โบราณกล่าวมานะคะ แล้วก็ต้นคูนก็จะเป็นต้นไม้มงคลนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ของคุณป้าสุดใจเห็นไหมคะ เริ่มจะโตแล้วนะคะ ค่ะ นี่ไม่ได้มาแค่สิบวันเองนะคะ เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ เพราะว่านี่ก็จะยุ่งกับงานกฐินนะคะ ช่วงนี้ไปช่วยงานกฐินนะคะ หลายที่นะคะ ค่ะ บรรยากาศบ้านสวนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแคป่านะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นคูนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยงามนะคะ ค่ะ ค่ะ บ้านสุดใจนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คุณป้านะคะ สุดใจนะคะ ที่ให้นี่มาถ่ายชมบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนะคะ ค่ะ บรรยากาศ ท้องทุ่งให้ชมนะคะ ดูแล้วเย็นตาสบายใจนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจ้านิตยา ชาแนล บ้านสอ สวัสดีค่ะ